มาใครอยากไปดูด้วยมานี่เร็ว อยากไปอยู่ด้วยไหมอ้วน
อ้วนอ้วนอ้วน
มานี่มา
กินนมกินนม
นู่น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  หลังอานก็มีมาเร็วเร็วกินนมเร็ว มาโอ้กล้ากลัวกลัวอู้
จะเอ๋ตาสีฟ้า
มานี่ลูก
ตาสีฟ้าเลย
อยากไปอยู่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยตาสีฟ้า
วันนี้เร็วลูกมามาติฟ้าเร็วเร็วลูก วันนี้ลูกมาเร็วเดี๋ยวพาไปอยู่ด้วยเร็ว
ไอ้หลัง
มานี่เร็วมานี่มา มานี่เนี่ย เดินหนีเฉยเดินหนีเฉย
เต เอเรียกมาหน่อยสิ
เรียกแล้วไม่มาเว้ย ใครได้ป่า
พานุวัฒน์
วัดได้ป่าที่ไหนวะ
นานุ
อ๋อหนูคลองเปรมอ่ะ
ไม่รู้
น่าจะคลองเปรมเลยเข้าไปครับ
มานี่มา
เฮ้ยเหี้ยตัวเบลเลอร์
อะไร อะไร
ปลา
วัดเปล่าอีกแล้วเหรอ มานี่เร็ว
มันกัดโดนหรือเปล่าวะ
เนี่ยตีนใหญ่เนี่ยตัวพันใหญ่นะเนี่ย ถ้ามีขนมเนี่ยไปด้วยแล้ว
โอ้ไปซื้อหนมมาดิ เนี่ยร้านป้า
แล้วเต่งจะไปทำไมหมา
ไปเลี้ยงกันเนาะ
เลี้ยงที่ไหน อุ้ยมันนั่งหลับ อุ้ยมันนั่งหลับอ่ะ
เดินไปจับนะ
ฮะ
นั่งหลับเดินไปจับ ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ยกัด ตัวใหญ่ไหม กำลังจะเอาลูกหมาไปเลี้ยงนี่โคตรน่ารักเลยแต่ละตัว
ดูปลานะเกณฑ์
มี5-6 ตัวหลังอานก็มี
อุ้ย มีแต่ตัวน่ารัก ไหนล่ะปลา
นี่เหรอ ตัวใหญ่ไหม
ไหนปลาไหนปลา
ทำไมปลาใส่กระเป๋า
อ้าวปลาใส่กระเป๋าเหรอ
นู่น
โอ้เมื่อกี้กัดเมื่อกี้น่าจะมีไซส์โลอ่ะ
อืม
โอ้ไซส์สวยอยู่ประมาณ3 ขีด
3-4 ขีด
หมายเมื่อกี้นะ นี่ไซส์อย่างใหญ่อ่ะ
บอกให้จอดตีข้างๆก็ไม่ตี
น้าแซมไปไหนเนี่ยไม่เห็นเลย
นู่น
ทำไมน้ำใหม่นะแซมนั่นน่ะ
เหรอ
น้าแซมเอานี่วันนั้น
เนี่ยโคตรใหญ่เลยเมื่อกี้กัดตู้มเลย
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนนะกัดเดียวกระเด็น
เรียบร้อยแล้ว
เอาขนมปังมาล่อน
นี่เร็ว มามา มาเร็ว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  มาไม่ต้องกลัวเร็ว
เฮ้ยตัวนี้น่าจะเล่นกับนักเกณฑ์เว้ย
มาเร็ว
น้องตาล
มามา มานี่เร็ว นี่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  หล่อนั่นน่ะ ไอตัวแดงๆอ่ะ
ใช่
ตีนมันใหญ่ไง
มันดูมันล่ำกำยำดี
ไม่ตีนมันใหญ่ไง
มันมีแต่ตัว <laughs> นักเกณฑ์พูดมาหนูเลย <laughs> มีแต่ อีกตัวสีน้ำตาลอันนึงก็เท้าใหญ่เลย
ตีนมาเริ่มเทิมเลย
เนี่ย ถ้าตีนใหญ่อ่ะมันจะ
พันใหญ่
ฉลาดหมาฉลาดหมาเชื่องหมาแสนรู้ สอนง่าย
เร็วไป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 
ตีนใหญ่สอนง่าย
มันผอมไง มันต้องเป็นพัน
มานี่เร็วเร็วมานี่เร็ว มา เหมาะดูตีนมันอ่ะ เหมือนไอ้นั่นแสนรู้ขึ้นรถมอไซค์
ใช่ ต้องเอาหนมมา